สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นดวง สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปี หกเจ็ด เลยทีเดียวนะคะอ่ะก็สำหรับดวงรายเดือนกิ่งฟ้าจะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถติดตามดวงรายปีที่กิ่งฟ้าจะทำสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า กันได้นะคะ ติดตามในช่อง YouTube กิ่งฟ้า two four six five ในช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็ขอให้ทั้งกายและใจของทุกท่านนะคะแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่วันดีๆ แล้วก็เป็นปีที่ดีในปีหน้านะคะ เรียกว่าเป็นเดือนสุดท้ายจริงๆนะคะอ่ะสำหรับการทำนายดวงของกิ่งฟ้าเป็นทำนายโดยภาพรวมนะคะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินำเป็นงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะะเรามาดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แล้วก็มารับพลังงานดีๆนะคะกำลังใจดีๆจากกิ่งฟ้าได้เลย แล้วก็รวมถึงถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะพูดสื่อสารผ่านไพ่ให้กับทุกท่านได้รับฟังนั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดต้องการที่จะปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าปรับความเร็วความช้าใน YouTube จะมีปุ่มฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนนะคะอ่าเขาเรียกว่าบางคนอาจจะโอเคกับ normal speed แบบนี้เป็น speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าอยากจะปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็กดตรงฟันเฟืองนะคะไปกดตรงคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ จะเพิ่มขึ้นลดลงก็ได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เป็นดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ราศีเมษค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Childlike expression Clear your energy Queen of Swords, Two of Swords, Eight of Wands, Nine of Cups, Nine of Pentacles, The Fool, Three of Cups, The Star, King of Wands Judgment The Sun and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Temperance นะคะ อ่ะสำหรับชาวราศีเมษจะบอกว่าเป็นคำเตือนก่อนละกัน ช่วงระยะเวลาเดือนนี้เนี่ยอารมณ์ของคุณเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าประหนึ่งแบ่งเป็นสองขั้วเลย บางทีบางครั้งเดี๋ยวก็แบบ ตั้งใจขมักเขม้นอีกอีกอีกมุมนึงก็จะแบบรู้สึกขี้เกียจเบื่อนะคะ มันอาจจะมีอารมณ์ที่หลากหลายเกิดขึ้นในแต่ละสถานการณ์ situation ต่างๆนะคะ แต่ขอให้คุณควบคุมสติให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าให้อารมณ์มาควบคุมสติของเรา เราต้องเอ่อมีสติเหนืออารมณ์นั่นเองนะคะจะได้แบบไม่มีปัญหาหรือว่าทำให้คุณเองแบบมานั่งทุกข์ใจกับเรื่องต่างๆ ที่เราอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจทำใช้อารมณ์ในการตัดสินใจชั่ววูบอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราบอกว่าจะเราเราจะได้แบบไม่มาผิดหวังเสียใจหรือ regret ที่หลังนั่นเองนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องวางแผนชีวิตของคุณให้ดีๆ ให้แบบมั่นใจมากๆนะคะ เพราะว่า เดือนนี้มันจะเป็นเดือนของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เกิดจากการวางแผนการตั้งใจการเพียรพยายาม แล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้ต้องบุกต้องลุยถึงจะได้รับสิ่งต่างๆที่เกิดความสำเร็จหรือชัยชนะนั่นเองนะคะ เรื่องการสื่อสารของคุณโดดเด่นในเดือนนี้นะคะ การเจรจาการสื่อสารพิมพ์แชทพูดคุยต่างๆ แต่เราเองอาจจะแปลว่าต้องบุกด้วยตัวของตัวเราเอง อาจจะบุกลุยเดี่ยวนะคะ แต่คุณอาจจะมีคน back up คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจเรา แต่สุดท้ายเราเราเองเหมือนเปรียบเปรยว่าเราเป็นแม่งาน เราต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ่าแล้วก็ในเรื่องของการทำมาหากินกิ่งฟ้ามองว่าคุณกำลังกำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยและดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่คุณอาจจะได้รับข่าวดี ความรุ่งโรจน์ความเจริญ ความรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ แล้วก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ การก้าวกระโดดอ่าหรือว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าเพิ่ง ท้อถอยแล้วก็อย่ากลัวที่จะเหนื่อยโอเคไหม เหนื่อยแล้วสำเร็จมันจะไม่เสียแรงเปล่าแน่นอน คุณกำลังจะเจอสิ่งดีๆนั่นเองนะคะในภายภาคหน้านี้แหละอืมเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles นะคะ The Death มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเหมือนเป็นการจบจากสิ่งเดิมเริ่มต้นสิ่งใหม่ Seven of Swords ขึ้นมานะคะ Page of Wands นะคะ Eight of Pentacles The Empress อ่าการงานของคุณดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเปลี่ยนโปรเจกต์อ่าหรือว่าการโยกย้ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนย้ายแผนกย้ายสาขา หรือบางคนอาจจะบอกออกจากงานประจำไปทำอาชีพอาชีพแบบเป็นของตัวเองนะคะ หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วก็มีการขยับขยายหรือว่าทำหน้าที่ต่อไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะเกิดความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลับกลายเป็นดี ถ้าดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้คุณมีฝีมือมากๆ อาจจะมีคนมาแบบว่าจ้างเรา หรือว่ามีการชื่นชม โอเคกับผลงานของเราได้รับการสนับสนุนดีนะคะพลังงานขึ้นความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานและไพ่ขึ้นคู่รักมันแปลว่าเป็นที่รักเป็นที่เมตตาและมีคู่หูหรือมีคนช่วยคุณในการทำงานครั้งนี้หรือว่าคุณอาจจะเจอแบบเป็นหนึ่งคู่หูในการทำงานหรือว่ามีการร่วมหุ้นร่วมหุ้นส่วนกับใครสักคนหนึ่งทำได้นะแต่ต้องมีสัญญาให้มันถูกต้องจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้นะคะมันอาจจะแปลว่าสมมตินะถ้ามันมีอุปสรรคปัญหามันก็จบอย่างรวดเร็วนะคะแต่ถ้าสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแปลว่าโอกาสคุณต้องรีบคว้าเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็รวมถึงคุณกำลังคิดการใหญ่เห็นไหมเป็นการวางแผนจริงๆในเดือนนี้คิดการใหญ่กำลังจะไปสู่ทางที่แบบดีมากยิ่งขึ้นอลังการอ่าหรือว่าเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมผู้ชายคนนี้กำลังคิดแบบเป็นมังกรขึ้นมาข้างหลังเลยคือความแบบอำนาจบารมีหรือความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์อย่างที่กิ่งฟ้าพูดแต่ต้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองอ่ะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะในเรื่องของการเรียน Queen of Pentacles ขึ้นมา Ten of Pentacles การเรียนดีมาก Knight of Wands อู้ดีดีดีมากๆคือ ขอแค่คุณอย่าแบบใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต <laughs> อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินต่างๆนะคะมีสติให้มากเกี่ยวกับเรื่องการเรียนขยันหมั่นเพียรตั้งใจคุณได้รับการสนับสนุนดีจากครอบครัวหรือคุณอาจจะแบบว่าหาเงินได้ตัวเองในการเรียนครั้งนี้หรือบางคนอาจจะเป็นการเรียนเพื่อเพิ่มปริญญาอีกใบเรียนต่อไปเรียนต่อต่างประเทศดีหมดเลยหรือไปเรียนแบบอีกที่นึงอีกจังหวัดนึงหรือว่าอาจจะแปลว่ามีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการทำงานหรือเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกช่วงนี้เรื่องการเรียนของคุณอัพเวลมากดีมากๆนะคะไม่มีอะไรต้องพูดเยอะมากมายเพราะว่าการเรียนของคุณประสบความสำเร็จทุกประการค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะการเงินเป็นยังไงบ้าง The Emperor ขึ้นมา The Moon Three of Wands นะคะ Seven of Cups แล้วก็ Four of Pentacles นะคะ การเงินของคุณเนี่ยเป็นแค่คำเตือนเฉยๆว่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าไปลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงอย่าไปคลิกลิงก์แปลกนะคะดูดีๆนิดนึงละกันเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าระวังการหลอกลวงการหักหลังนะคะหรือว่าการไม่ซื่อตรงอะไรบางอย่างถ้าเราไม่ซื่อตรงกับใครวิบากกรรมเข้าหาตัวคุณเองไวมากแต่ถ้า กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครเนอะกิ่งฟ้าถึงพูดแบบนี้แต่ถ้าเราบอกว่าเราเราเหมือนกำลังเจอสถานการณ์ที่แบบโดนหักหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารอบคอบหรือเราดูตรงเนี้ยเป็นแนวทางอย่าไปกลัวนะคะเราดูตรงนี้เพื่อเป็นการอยู่เหนือดวงหรือเป็นมนุษย์เหนือดวงเนี่ยกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะสามารถรับสถานการณ์หรือว่าจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดการหลอกลวงได้ก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะแต่บางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้ใช้เงินเก่งหรือมีเหตุจำเป็นต้องใช้ตังค์เยอะเหมือนกันหรือมันอาจจะเกิดจากกิเลสอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะกระเป๋าฉีกเพราะว่ากิเลสของเราถ้าเป็นเช่นนั้นมีสติให้มากขึ้นกว่านี้นะคะแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าเงินของคุณจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำช่วงนี้เงินเข้ามาสะพัดการเงินของคุณจะโฟล์ขึ้น
แล้วรวมถึงคุณอาจจะมีเหตุที่แบบทำให้เราต้องเอาเก็บเก็บเงินเพื่อไปซื้ออะไรบางอย่างในอนาคตแบบเป็นของชิ้นใหญ่สมมติให้เห็นภาพเฉยๆแบบฉันเก็บเงินเพื่อที่จะแบบไปดาวบ้านอ่าดาวรถอะไรเป็นต้นอะไรเงี้ยก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าใครที่ทำการค้าขายนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องพวกของสวยงามของประดับตกแต่งของตามแฟชั่นต่างๆช่วงนี้ดีเป็นพิเศษค่ะนะคะดีเป็นพิเศษนั่นเองนะคะอ่าหรือว่าทำอาชีพที่อาจแบบต้องใช้หลักจิตวิทยานะคะเป็นที่ปรึกษาเป็นหมอแพทย์พยาบาลเป็นต้นช่วงนี้จะค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือเป็นอาชีพที่ต้องดูแลเด็กนะคะต่างๆก็ดีเรามาดูกันนะคะสำหรับ ความรักคนโสดสนิทค่ะมีโอกาสที่จะมีคนเดิมๆคนเก่าๆเข้ามาแต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนบอกว่าอุ้ยไม่ต้องการพลังงานเดิมพลังงานเก่าค่ะอาจารย์ใจเย็นอันนี้ทำนายภาพรวมนะคะแต่ไพ่เขาแค่ขึ้นมาเฉยๆว่าเฮ้ยมันอาจจะมีคนที่เรารู้จักหรือเป็นรักต่างวัยหรืออายุน้อยกว่าเราหรืออายุเด็กกว่าเราเข้ามาหรืออาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักอยู่แล้วอาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าหรือว่าคนเคยคุยเก่าหรือแฟนเก่าเข้ามาหรือเปล่าถ้าเราไม่ต้องการคนเดิมๆเก่าๆเดินหน้าต่อไปเลยแล้วเราไม่ต้องไปรอคอยแต่ถ้าสมมติว่าบางคนบอกว่ารอคอยแฟนเก่ากลับคืนมาจำไว้เสมอทุกคนมีคุณค่าในตัวเราเองหมดถ้าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเราเองเราเองสามารถเดินหน้าต่อได้กิ่งฟ้าเชื่อว่าเราต้องหลุดวิบากกรรมตรงนี้นะคะแบบบางคนแบบไม่กลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมแต่บางคนบอกเลือกที่จะอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำไปซ้ำมาก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนเลยว่ามันอาจจะมีคนอะไรที่แบบที่เราเคยรู้จักอยู่แล้วหรือสเปคเดิมอะไรบางอย่างที่เราอาจจะแบบ เคยรู้จักกลับเข้ามาได้พูดคุยกันอีกรอบหนึ่งแต่บางคนอาจจะบอกว่าเจอคนคนนึงค่ะแต่รู้สึกคุ้นเคยมากทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันอาจจะแปลว่าอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณอาจจะเคยทำบุญทำกรรมมาในอดีตกรรมอดีตชาติอาจจะกลับมาเจอกันอีกรอบทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญที่เราได้เจอกันฉะนั้นเลยบอกว่าจะเริ่มไปต่อกับใครก็ค่อยๆศึกษาดูใจช้าลงนิดนึงไม่ต้องรีบร้อนละกันจงมีสติกับเรื่องความรักให้มากและอย่าลืมรักและเคารพตัวคุณเองนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมไพ่ขึ้นใบเดียวเลยมีโอกาสชัดเจนกันขึ้นในอนาคตถ้าสมมติคุณคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งต่างคนต่างชอบกันจริงๆมีความจริงใจให้กันจริงๆยังไงก็ได้ไปต่อแต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะแปลว่าเป็นการหมุนออกไปนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่อหนึ่งอย่างเป็นคำเตือนเลยแล้วกันนะถ้าคุณทั้งสองคนมีความซื่อสัตย์ต่อกันปัญหาตรงนี้จะไม่เกิดนะคะให้ข้ามคำทำนายนี้ไปเลยถ้าซื่อสัตย์ต่อกันไม่ต้องกลัวแต่ถ้าคู่ไหนอันนี้มันทำนายกว้างอยู่แล้วอย่าเอาไปทะเลาะกันนะอ่ามันมีความตังหงิดตังหงิดใจมีมีความรักที่ไม่ซื่อสัตย์หรือว่ามีเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้ามันสุดจะทนแล้วมันก็คือการจบกันในเดือนนี้ไปเลยเป็นการหลุดพ้นเพราะไพ่จริงๆมันขึ้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่การหลุดพ้นจากอะไรที่มันไม่ใช่นะคะแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นได้ฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าซื่อสัตย์ต่อกันไม่เกิดปัญหาแน่นอนถ้ารักกันดีจับมือกันแน่นพอก็ไม่เกิดปัญหา นะคะอันนี้เป็นบทพิสูจน์ที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะอ่าสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างปกติดีค่ะไปเรื่อยๆนะคะบางคนอาจจะมีบุตรมีลูกหรือพยายามที่จะมีบุตรมีลูกก็อาจจะมีก็เป็นได้ในอนาคตสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้าง King of Cups นะคะ Knight of Cups The World โอเค in love with เอ่อจะบอกว่าสำหรับ สุขภาพเนี่ยมันจะเป็นเตือนเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแล้วก็ถ้าคุณจะมีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครก็ป้องกันรักษาความสะอาดด้วยนิดนึงนะคะแล้วก็ ไพ่เขาขึ้นเตือนหนึ่งอย่างระวังเรื่องระบบเลือดนะคะอ่าแล้วก็เรื่องอาหารการกินกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องระบบการได้ยินหูนะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเองต้องเดินทางนะคะถ้าเป็นไปได้ไม่ว่าเดินทางไปต่างจังหวัด ข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีกประเทศนึง อยากให้เป็นไปได้สวดมนต์หลวงปู่ทวดก่อนที่จะเดินทางจะยิ่งดีนะคะอยู่บนความไม่ไม่ประมาทด้วยแล้วก็อาจจะเป็นการสวดมนต์ต่างๆเพื่อเพิ่มสมาธิด้วยก็จะยิ่งดีนะคะทำเอาไว้ก็ไม่เสียหลายอะไรนะคะการสวดมนต์เพิ่มเติมนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายพ่อแม่บุญธรรมครูบาอาจารย์หรือใครที่ดีกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยละกันแต่กิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกว่าถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับแล้วก็ต้องทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดนะแต่กิ่งฟ้าแค่จะเปิดไพ่เพิ่มเติมว่าควรทำกับอะไรดีแนะนำว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องทำบุญโลงศพนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผ้าห่อศพศพไร้ญาติต่างๆจะยิ่งดีกิ่งฟ้าจะทำประจำคือจะที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะแต่บางคนอาจจะไปทำวัดหัวลำโพงก็แล้วแต่เราหรือว่าสถานที่จังหวัดของคุณมีการเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญโลงศพได้ก็จะยิ่งดีหรือว่าโอนเงินทำบุญก็ได้นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะอันนี้คือมันแล้วแต่ตัวคุณนะเป็นสิทธิ์ของคุณอยากให้ละเว้นเนื้อวัวหรือว่าสัตว์ใหญ่เท่านั้นเองนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้ถ้าทำได้นะคะหรือว่าทานมังสวิรัติทุกวันพระก็ได้วันพระจะมีแค่สี่วันต่อเดือนทานมังหรือทานเจก็ได้แล้วแต่เราแต่มังเนี่ยมันจะง่ายกว่ากิ่งฟ้าจะแบบเน้นทานมังมากกว่า จะทานไข่ทานนมได้เนาะมังแต่ละคนอาจจะมีไม่เหมือนกันแต่แล้วแต่วิถีของแต่ละคนแต่เจมันจะทานแบบไข่นมไม่ได้เลยนะคะก็หาเวของตัวเองแล้วกันแนะนำให้แบบละเว้นเนื้อสัตว์ได้จะยิ่งดีในเดือนนี้นะคะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลหรือว่าที่ไหนที่แบบมีการสร้างโบสถ์เมรุเผาศพตามวัดถ้ามีการบูรณะหรือการสร้างร่วมบุญไปเลยห้าบาทสิบบาทร่วมไปได้หมดหรือมากกว่านั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะ สำหรับเรื่องอื่นๆการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสักเก้าถึงสามสิบจบได้ทุกวันนะคะนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงหก นาทีจะดีสำหรับชาวราศีเมษมากๆนะคะใครทำใครได้ค่ะเท่านั้นเลยแต่ถ้าใครไม่ถนัดในการสวดมนต์หากิจกรรมอื่นๆทำให้เกิดสมาธิให้ได้วาดรูปวาดเขียนฟังเพลงปรับสมาธิ social detox บ้างอยู่กับธรรมชาติบ้างอยู่กับสรรพสัตว์เลี้ยงของเราบ้างก็จะ ยิ่งดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอให้ทุกท่านมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะแล้วก็
สำหรับท่านใดที่อยากจะกดไลค์ก็สามารถกดได้นะคะ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ